ด่วนบัตรคนจนใหม่2566ผ่านเกณฑ์แล้วแต่ไม่มีบัญชีธนาคารไม่มีพร้อมเ์จะต้องทำอย่างไรเช็คด่วนสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน คนผ่านเกณฑ์แต่ไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเ์จะต้องทำอย่างไรเช็คด่วนนายพรชัยถีระเวทผู้อำนวยการสำนักงานเศร,ร,รษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติบัตรคนจนและเข้ายืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยออมสินและทอกอสอสำเร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนของตนเองผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันถัดไปหรือติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง7หน่วยงานหรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารจะต้องเปิดบัญชีธนาคารและผูกพร้อมเทกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยสามารถเปิดบัญชีพื้นฐานซึ่งเป็นบัญชีเงินฝากที่ไม่กำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการเปิดบัญชีซึ่งประเภทบัญชีดังกล่าวเป็นการให้บริการเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ65ปีขึ้นไปผู้ที่จะเปิดบัญชีดังกล่าวสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเปิดบัญชีได้จากธนาคารออมสินธนาคารทอกอสอและธนาคารพาณิชย์ทั้ง14แห่งทุกสาขาทั่วประเทศ นอกจากนี้ผู้ผ่านเกณฑ์ดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันที่ 1, 1ถึงวันที่26มีนาคม2,566และตรวจสอบพบว่าผ่านการยืนยันตัวตนจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ 1, 1เมษายน2,566แต่ถ้าผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติยืนยันตัวตนหลังวันที่26มีนาคม2,566 จะได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนดทั้งนี้สำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบนันจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงวันที่31มีนาคม2566เท่านั้นสำหรับเดือนมีนาคม2566ผู้ลงทะเบียนสามารถขอตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติและขออุดหนนได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดได้ทุกวัน รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8.30. นาฬิกา30นาทีถึง16นาฬิกา30นาทีเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่วันที่11มีนาคม 2,566. สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและธนาคารทอกอสอได้ทุกวันรวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์โดยสาขาทั่วไปตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึง16นาฬิกา และสาขาในห้างสรรพสินค้าตั้งแต่เวลา11.00-16นถึง16นาฬิกาสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมายืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองสามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นดำเนินการตรวจสอบสิทธิหรืออุธท,ทอนได้โดยจะต้องเตรียมเอกสารดังนี้บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนผู้ได้รับสิทธิ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประจำตัวคนพิการถ้ามีหรือใบรับรองแพทย์ถ้ามีสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพ่อแม่ที่น้องทุกๆท,ท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ